มนต์คาถาอาราธนามีดหมอ พระคาถาอาราธนามีดหมอบทนี้เป็นของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ ท่านว่าพระคาถานี้เป็นอาวุธอานุภาพที่รุนแรงเหมือนสายฟ้ามีความแข็งแกร่งประดุจเพชรที่ภูตผีปีศาจทั้งหลายเกรงกลัว แล้วจะถูกแผดเผาไป ตั้งนะโมสามจบแล้วบริกรรมพระคาถาว่า สักกัสสะวชิราวุธัง เวสสุวรรณัสสะคทาวุธัง ยัมมะนัสสะเนยนาวุธัง อาละวะกะสะ ทุสาวุธัง นะลายัสสะจักกะลาวุธัง ปัจจะอะวุธานัง เอเตสังอานุภาเวนะ ปัจจะอะวุธานัง เอเตสังอานุภาเวนะ ปัจจะอะวุธาภัคคะภัคคาวิจุนนังวิจุนนาโลมัง มาเมนะพุทสันติ คัจฉะอะมุมหิ โอกาเสติ ถาหิ